พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเจ้าทรงส่งชายผู้หนึ่งเขาชื่อยอห์น มาในฐานะพยานเพื่อเป็นพยานถึงแสงสว่าง เขาไม่ใช่แสงสว่างแต่เป็นพยานถึงแสงสว่าง ยอห์นเป็นพยานดังนี้ เมื่อชาวยิวจากกรุงเยรูซาเล็มถูกส่งบรรดาสมณะและชาวเลวีไปถามยอห์นว่า ท่านเป็นใครเล่า เขาไม่ได้ปิดบังความจริงแต่ยืนยันว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่พระคริสต์ ดังนั้นเขาเหล่านั้นจึงถามว่า ถ้าเช่นนั้นท่านเป็นใคร เป็นเอลียาหรือ ยอห์นตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่เอลียา ท่านเป็นประกาศกหรือเขาตอบว่าไม่ใช่ เขาเหล่านั้นจึงถามว่าท่านเป็นใคร เราจะได้นำคำตอบไปให้ผู้ที่ส่งเรามา ท่านพูดถึงตนเองอย่างไรเล่า ยอห์นตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นเสียงของผู้ที่ร้องตะโกนในถิ่นทุรกันดารว่า จงทำทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงเถิด ดังที่ประกาศกเอลียากล่าวไว้ว่า ผู้ที่ถูกส่งไปถามนั้น เป็นชาวฟาริสี เขาถามยอห์นอีกว่า ทำไมท่านจึงทำพิธีล้างถ้าท่านไม่ใช่พระคริสต์ไม่ใช่เอลียาและไม่ใช่ประกาศก ยอห์นตอบพวกเขาว่า ข้าพเจ้าใช้น้ำทำพิธีล้างให้ท่านทั้งหลาย แต่มีผู้หนึ่งประทับอยู่ในหมู่ท่าน เป็นผู้ที่ท่านไม่รู้จัก ผู้นั้นมาภายหลังข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่สมควรแม้จะแก้สายรัดรองเท้าของเขา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเบธานีอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดน ซึ่งยอห์นกำลังทำพิธีล้างอยู่ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เมื่อวันคริสต์มาส วันสิ้นปีใกล้มาถึงผมเชื่อว่า พวกเราหลายๆคนหรือเกือบทุกคน ก็คงจะ นั่งลงตรวจดูบัญชีทบทวนว่าปีที่แล้ว ทำอะไรไปบ้าง ผลกำไรรายได้ ขาดทุนหรือว่ากำไร เป็นเวลาของการทบทวนตัวเองว่าป่วยแค่ไหนแล้ว ตรวจสุขภาพหรือยังปีที่แล้ว ปีหน้าต้องรักษาอะไรอีก เพื่อการวางแผนที่ดีของข้างหน้าก็ต้องกลับมาย้อนมองดูตัวเอง ทบทวนว่า1 ปีที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นและฉัน อยู่ตรงจุดไหน นั่นคือข้อสำคัญของการรู้ตัวเอง การรู้ตัวเองจะทำให้เราทั้งวางแผนและดูแล ตัวเองอย่างดี มีชายคนหนึ่งเข้าไปสมัครงานในบ้านหลังใหญ่หรูหรา ในหมู่บ้านจัดสรร เจ้าของบ้านก็รับเขาไว้ทำงาน เขาก็ถามว่าจะให้ผมทำอะไร เจ้าของบ้านก็ตอบว่าแล้วแต่เธอเห็นจะสมควรทำไปเถอะ แล้วชายคนนั้นก็เข้าไปอยู่ในบ้าน เจ้าของบ้านไปทำธุระต่างประเทศอยู่บ่อยๆออกต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆเขาและครอบครัวก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ชายคนนั้นก็เป็นคนใช้ที่ซื่อสัตย์เป็นคนงานที่ดี ดูแลบ้านทุกอย่าง เป็นตั้งแต่ยามจนถึงคนสวนเป็นช่าง เจ้าของบ้านมาเขาเป็นพ่อครัว และเป็นคนขับรถในบางเวลา เนื่องจากเจ้าของบ้านไม่อยู่บ่อยๆเขาก็เริ่มแต่งตัวที่สวยงามขึ้น ให้เหมาะกับบ้าน หลายคนมาถามว่าคุณเป็นเจ้าของบ้านหรือ เขาก็ยิ้มและตอบว่าไม่ใช่ ไปรษณีย์มาถามคุณเป็นรปภ.ที่นี่หรือเขาก็บอกว่าไม่ใช่ พอเขาไปจ่ายตลาดบรรดาเพื่อนคนงานด้วยกันก็ถามว่า คุณเป็นพ่อครัวอยู่บ้านไหนเขาก็บอกผมไม่ใช่พ่อครัว คำถามต่างๆเหล่านี้ทำให้เขากลับไปคิด ว่าสรุปแล้วฉันเป็นใครของบ้านนี้ เจ้าของบ้านไม่อยู่ฉันเป็นเจ้าของบ้านนะ ทำได้ทุกอย่างเลยมีกุญแจทุกห้องนอนห้องไหนก็ได้ รถของเจ้านายคันไหนฉันก็ขับได้ พอเจ้านายมาฉันนั่งอยู่หน้าป้อมยามเพื่อรอเปิดประตู เจ้าของบ้านมาฉันเป็นพ่อครัวเข้าครัวทำกับข้าวและเสิร์ฟอาหาร ผู้ชายคนนั้นเริ่มคิดว่าแล้วฉันเป็นใครของบ้านนี้ คำตอบก็เริ่มที่คำว่าฉันไม่ใช่เจ้าของบ้านฉันไม่ใช่รปภ. คำตอบสุดท้ายคือ ฉันเป็นคนงาน แค่เขาตอบได้ตัวเองว่าฉันเป็นคนงาน เป็นคนงานของบ้านนี้ที่กินเงินเดือน และเขาคิดถึงคำที่เจ้านายตอนที่รับเขาเข้ามาว่า ทำเถอะ ทำอะไรก็ได้ ในบ้านนี้ที่เธอเห็นว่าสมควรจะทำ หลังจากนั้นมาชายคนนั้นก็ทำหน้าที่ ของการเป็นลูกจ้างที่ดี ในทุกตำแหน่งที่เขาทำอยู่ อย่างดีเพราะเขารู้ตัวเองแล้วว่า เขาเป็นลูกจ้าง ชีวิตของสองคนในพระวรสารวันนี้ก็เช่นกัน บทอ่านที่หนึ่งประกาศกอิสยาห์ ข้าพเจ้าเป็นผู้รับเจิม และอิสยาห์ก็บอกว่าหน้าที่ของเขามีอะไรบ้าง ประกาศข่าวดีเตือนใจคนอื่น หน้าที่สอน เพราะเขารู้ว่า เขาคือใครก่อน ยอห์นผู้ทำพิธีล้างเหมือนกัน ขณะที่ประกาศและทำหน้าที่ของตนเองอย่างดี เมื่อคนไปถามบ่อยๆเขาว่าท่านเป็นใคร ท่านเป็นใคร ฟังคำตอบของยอห์นดีๆนะครับ ยอห์นก็เริ่มตอบจากคำว่าข้าพเจ้าไม่ใช่คนนั้น ข้าพเจ้าไม่ใช่ประกาศก ข้าพเจ้าไม่ใช่พระคริสต์ จนถึงคำตอบสุดท้ายว่า ข้าพเจ้าเป็นเพียงเสียงร้องในถิ่นทุรกันดารที่เตรียมทางของพระเจ้า ยอห์นและเอลียา รู้ตัวเองว่าเป็นใคร แล้วทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีดีกว่าเดิมที่เคยทำเพราะรู้ตัวเอง ชีวิตของพวกเราก็เช่นกันเหมือนที่ผมได้เกริ่นนำตอนเริ่มบทเทศเริ่มการแบ่งปันของเช้าวันนี้ บางครั้งชีวิตของพวกเราไหลไปเรื่อยๆเรามีหลายบทบาทมีหลายหน้ากาก มีหลายหัวโขนที่ใส่อยู่ มีหลายตำแหน่งในชีวิตที่พวกเราทำ เป็นตั้งแต่คนงานคนซักผ้าในบ้านจนถึงเป็นแม่ของลูกๆเป็นภรรยาของสามีเป็นสามีของภรรยา เป็นผู้จัดการใหญ่โตในห้างร้าน แต่ถามใจตัวเองลึกๆว่าแล้วฉันเป็นใคร หาคำตอบนั้นให้เจอในวันสิ้นปีและวันคริสต์มาสที่จะมาถึง หาคำตอบที่ว่าฉันเป็นใคร เพื่อว่า เราจะได้ทำหน้าที่ให้ดีขึ้น ปรับปรุงสิ่งที่เราเห็นว่ายังไม่ดีพอ ในหน้าที่ในบทบาทในตัวตนของฉันที่ฉันเป็น การเตรียมรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าอีกทางหนึ่งก็คือการสำรวจตัวเอง ให้รู้จักตัวเอง ข้อบกพร่องที่มีหุบเขาที่เป็นหุบเขาถมให้มันเต็ม ตัวไหนที่มันสูงขึ้นไปความหยิ่งยโสโอหังอารมณ์โมโหโกรธเกลียดที่มันสูงขึ้นไปตัดมันลง ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้ว่าตัวเองมีแต่ด้อยค่าอยู่ตลอดเวลาถมมันขึ้นยกตัวเองให้ขึ้น จิตใจที่มันคดเคี้ยว ทำให้มันตรงตัดทางของพระเจ้าให้ตรง แต่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้ยังไงเมื่อพี่น้องยังไม่รู้ว่า ฉันเป็นใคร ฉันมีข้อดียังไง ฉันมีข้อด้อยยังไง อีกหนึ่งสัปดาห์จะถึง วันพระคริสตสมภพพี่น้องยังมีเวลาพี่น้องที่รักอาทิตย์นี้พ่อเชิญชวนให้พวกเราทุกคน การเตรียมตัวที่ดี การเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเรา การเตรียมรับปีใหม่ที่จะมาถึง พ่อเชิญชวนพวกเราในอาทิตย์นี้ให้สำรวจตัวของเราเอง ถามให้ได้ตอบให้ได้ว่าฉันเป็นใคร สำรวจตัวเองว่าข้อดีข้อด้อยอยู่ตรงไหน ข้อดีพัฒนาต่อไปข้อด้อยถมให้มันเต็มเติมเต็มให้ได้ จิตใจไม่ดีตรงไหนพัฒนาให้ตรง นั่นคือเทศกาลอาทิตย์ที่3ของการเตรียมตัวเตรียมรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า วอนขอพระพรพระหฤทัยสถานจากพระเยซูกุมารที่จะมาบังเกิดมาประสูติในจิตใจของพวกเรา ขอพระองค์ช่วยเราสำรวจตัวเราเอง เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราเป็นใคร และเราจะได้เตรียมตัวรับพระองค์มาในชีวิตของพวกเรา ได้อย่างดีและอย่างสมควรขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคน